รอบนี้ประกาศเลยว่าเราจะไม่เสียอาการ
เหรอจะรอดู
ไปดูกัน อุ้ยเซเลน่าเปิดเลย
อุ้ย อุ้ยเจนนี่แรปแล้ว
โอ้ยพี่ซูอุ้ย
ไอติมแมวแล้วมา
โอ้ย ทำไมมันดีอย่างนี้
Hey girl. Make 'em whistle like a missile. Bomb, bomb.
เฮ
สวัสดีจ้า
้
เจอกันอีกรอบแล้วสำหรับ react ของติ่งหลังรถนะครับวันนี้
วันนี้ รวดเร็วที่สุดเท่าที่เคยทำมา
เท่าที่เคยทำมาเพราะตอนนี้เวลา 11 โมงกับอีก 20 นาทีกว่าๆก็คือปล่อย
10 ก็คือปล่อยมาแล้ว
BLACKPINK ปล่อยเพลงเป็นยังเป็น pre-release อยู่ใช่ไหม
ก็ก่อนน้องเตเติ้ล
เป็น pre-single นะ
เป็นกันที่2ของอัลบั้ม นะจ๊ะ
เป็น pre แล้ว pre อีก pre ใน pre
น้องไอศครีมนั่นเอง
น้องไอติมของเรา
with เซเลน่าน้องติ๋มชื่อเล่น อันนี้คือเขาบอกว่าชื่อน้องติ๋ม นะจ๊ะ
น่ารักดี
สมเด็จฮาวกับน้องติ๋มนะจ๊ะ
ใช่รอบนี้เขาเป็น with เนาะเขาใช้คำว่า with ไม่ใช่เป็น feat
ใช้คำว่า with เซเลน่าเหมือนกับแบบว่าให้เกียรติอะไรอย่างนี้
ทำงานร่วมกันกับ SelenaGomez ถือว่าเป็นครั้งแรกที่มาอยู่ในเกาหลี
นะจ๊ะ
เป็น member คนที่
ที่มาอยู่ใน
5 ของ BLACKPINK
ที่มีอยู่ในทีทรง teaser อะไรอย่างนี้นะจ๊ะ
ใช่ ใช่อันนี้เห็นแค่ปกมานะ
น่ารักอ่ะ
น่ารักสีชมพูหวานแหวว
เป็นไอติมแมว
เฮ้ยเราใส่ชุดคล้ายๆกับน้องเลยเห็นไหมเรามีสีฟ้ากับสีแบบสีออกโทนๆแดงๆคิดไปเอง
ก็คือคิดไปเองนะจ๊ะ เพื่อไม่การเสียเวลา
เราดูเลยไหม รอบที่แล้วเดี๋ยวนี้เราขอประกาศก่อนรอบที่แล้วเราเสียอาการมากของการไปดู BLACKPINK
ดูเลย ว่า ก็คือเปิดมาเมื่อกี้ก็คือไม่เสียอาการเลย
ของการดู BLACKPINK กับดู Treasure รอบล่าสุดเนี่ยเราบอกเลยว่าเราเสียอาการกีขั้นสุดมากรอบนี้ประกาศเลยว่าเราจะไม่เสียอาการขนาดนั้น
เหรอจะรอดู
ไปดูกันรอบนี้น่าจะเป็นคอนเซ็ปต์ pink
ใช่จะแบบหวานอาจจะหวานกว่ามาจิมาชลอมก็ได้
รอบที่แล้วเป็นคอนเซ็ปต์ black เราไม่ได้เห็น pink มานานแล้วเนาะ
ใช่เห็นแต่แบ็คตลอด แม่เซเลน่า
โอ้ย
สร้อยคอหนักมาก มันสนามเด็กเล่นอ่ะแบบของ BLACKPINK อ่ะ ใครเปิดเอาเจนนี่ไหม
อุ้ยเซเลน่าเปิดเลย
อุ้ย เลิศอ่ะ
อุ้ย
โอ้ย
โอ้
เจนนี่
เหมือนเป็นภาษาอังกฤษปะ
ภาษาอังกฤษ แรปอิงสวยอะ โอ้ยแบบหวานแบบ เมืองของเล่นอะ อุ้ย สดใสมาก
นี่แหละคือวิทย์ของจริง
แบบเนียนมากเลย
เออ
อุ้ยเจนนี่แรปแล้ว เซเลน่าแบบ หวานอะไรขนาดนั้นนะ
โอ้ยพี่ซู
โอ้ยบิซูลองอิงด้วย ชอบลิ้นจะเนี่ย อุ้ย ผมสีเขียวอีกแล้วอายุน้อยร้อยวิ อุ้ย อุ้ยผมสีนี้สวยนะเก๋มากแบบอนิเมะเออ
อุ้ยสนามเทนนิสมากๆ
อุ้ยสวยมากเลยชุดเนี้ยชุดนี้สวยจริงๆอุ้ย
อุ้ย นี่คือพิง
พิงค์แบบ มี black มาเป็น black ที่แบบหวานอ่ะ
อุ้ย
โอ้ โอ้ยกระโดด เลิศ ไอติมแมวต้องมา อุ้ยแมวเมื่อกี้แบบ โอ้
แรปโหดมากเลยอ่ะ
นะนะนะ YG อุ้ยเมื่อกี้รถอ่ะ
นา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 
อุ้ยก็คือโปสเตอร์ที่เราถ่ายกันก็คือบ้านของเล่น
เป็นบ้านบอล
เออเป็นบ้านบอล โอ้เสียงจินนี่จริงด้วย
โอ้ย ทำไมมันดีอย่างนี้ ยิ้มแก้มแตกเลยเมื่อกี้
เออเป็นแบบอะไรนะถ้าแบบ Full HD ก็คือแคปไปใช้ได้แบบทุกช็อต
สวย
สวยมาก
สวยมาก
แล้วแบบมีแบบ YG ก็คือเซตเนรมิตฉากที่ตอนปั่นจักรยานนะคือแบบดีมากคือแบบเหมือนวันเดอร์แลนด์
แต่ว่าอันเนี้ยที่สังเกตก็คือไม่ได้มีฉากรวมกันเนาะคือเซลกับ BLACKPINK อ่ะไม่ได้รวมไม่ได้
เขาไม่ก็ถ่ายกันนะใช่แต่ว่ามัน
แต่ว่าถ่ายคนละที่ใช่ถ่ายคนละที่แต่มันดูเนียนมากเลยอ่ะ
ดูเนียน มันดูเนียน เออมันดูแบบ
มันดูแบบ อ๋อ
อะไรอย่างนี้
แต่มันเหมือนอยู่ถ่ายที่เดียวกันทั้งแสงการจัดแสง
เออ แสงแบบโทนสีอะไรเดียวกัน
แล้วก็มุมถ่าย
อืม
หรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ฉากด้วยอย่างเงี้ยก็สวยไปด้วยกันหมดเลย
ชอบสีผมมาก
ฟังเพลง
หลาย
ต่อเนื่องได้เลยอ่ะ
หลายชุด หลายชุดมากชุดสวยมากดูไม่ทันเอาจริง
นี่แหละคอนเซปต์พิงที่เราต้องการ
ก็คือแบบไอศครีม แล้วก็มีนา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 อะไรอย่างเงี้ย แบบ YG Wave
โอ้ ยมันดีจังเลยอ่ะ
นะจ๊ะเป็นแบบฟังได้สบายสบายเป็นแบบอาจจะมีแบบโยกเป็นโยกได้อะไรตามอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม อืม
เปิด
ก็หลังจากที่เราฟังเพลงหนักๆมาต่อเนื่องแล้วเนาะมันคอนเซปต์มัน back มัน back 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 ทุก comeback ทุกแบบ comeback เนี่ย back มาอย่างต่อเนื่องเลย
อืม
ครั้งนี้เราแบบมาฟังพิงลองดูบ้างพิงก็
อืม
เออจริงๆอ่ะเป็นคนแอบชอบคอนเซปต์พิงนะ
อืม
รู้สึกว่าคอนเซปต์พิงแล้วมันดูเป็นแบบน่ารักน่ารักหวานๆแต่จริงๆก็ไม่ทิ้งลายความเป็นแบ็คแหละ
อืมก็มีความแบบเป็นแบบอมเปรี้ยวเป็นแบบมะนาวแบบตั้งแต่แบบ Sour Candy อ่ะเออเป็นแบบ
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงหวานถ้าเป็นไอติมก็เป็นไอติมรสมะนาว
<laughs> อะไรอย่างนี้ก็มีแอบเปรี้ยวด้วยอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบหวานธรรมดา
เป็นรสสตรอเบอรี่
รสเอออะไรอย่างนี้
เข็ดฟันเปรี้ยวเข็ดฟันอย่างนี้
ที่แบบมีเชอร์รี่อะไรเงี้ยเสียงพี่ซูได้ร้องอิงด้วยแต่ว่าพี่ซูได้ร้องน้อยอยู่อย่างนี้
แต่รอบนี้อิงเยอะนะ น่าจะเป็นเพราะ
อิงหมดเลยอ่ะ
อิงหมดเลยแหละ ไม่ค่อยได้ยินท่อนที่เป็นเกาหลีมากเท่าไหร่
อาจจะมีนานานาที่ <laughs> เป็นคำสร้อยไง
<laughs> นานาที่เป็นภาษาสากลปะ แต่ว่าฟังโดยรวมทั้งหมดอ่ะเข้าใจแหละว่ามันเป็นวิทหมายถึงว่าร้องด้วยกัน
เพราะว่าร้อง
คือ featuring มันอาจจะมาแบบ
ไม่ได้มาแค่ท่อนเดียว
มันไม่ได้มาแบบมาแค่ท่อนเดียวมาอย่างเงี้ยพอเป็นวิทคือมันทำเพลงร่วมกันแล้วได้ร้องด้วยกัน
มาแบบ
เหมือนเป็นสมาชิกคนที่ห้า
เออจริงเพลงน้องติ๋มเนี่ยไม่น่าจะขึ้น stage เออไม่น่าจะขึ้น stage เพราะว่าอาจจะเตรียมน้องไตเติ้ลต้องแบบให้ยิ่งใหญ่กว่าน้องติ๋ม
<laughs> ใหญ่กว่านี้เหรอ
ใหญ่กว่าติ๋มบอกเลย
<laughs> เอาเป็นว่าฝากติดตามพวกเรากันด้วยสำหรับวันนี้พวกเราไปแล้วบ๊ายบายจ้า
ใช่ บ๊ายบาย